G-View Magnus Hikari Doraku ดับเบิลยู ดี
สวัสดีชาว OverclockZone วันนี้เราอยู่กับกล้องติดรถยนต์ HP แปดเจ็ดศูนย์ X ซึ่งเป็นรุ่นอัปเกรดขึ้นมาจากรุ่น เอฟ แปดเจ็ดศูนย์ จี นะครับ แต่จะมีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนั้น ตามมาดูกันเลยครับรูปร่างหน้าตาภายนอกจะเหมือน เอฟ แปดเจ็ดศูนย์ จี ทุกอย่างนะครับ ยกเว้นแค่สกรีนชื่อรุ่นด้านหน้า อุปกรณ์ในกล่องเนี่ยจะมีขายึดให้ สอง แบบ อะแดปเตอร์เสียบที่จุดบุหรี่ คู่มือ ซี ดี ซอฟต์แวร์ ส่วนกล้องหลังรุ่น RC3 ก็จะมีตัวกล้องขายึดและสายสัญญาณ ในส่วนของสเปคนั้น กล้องใช้เซ็นเซอร์ ซีมอส ของ Sony ให้ความละเอียด Full เอช ดี ที่ สามสิบ เฟรม เลนส์แก้วกว้าง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา รูรับแสงกว้าง เอฟ หนึ่งจุดแปด พร้อมระบบกันสั่น สาม แกน นอกจากนี้ก็ยังติดตั้งจอ สาม นิ้วนะครับ มีระบบ จี พี เอส รองรับกล้องด้านหลัง แล้วก็ติดตั้ง Memory Card ได้สูงสุด สามสิบสอง กิกะไบต์สำหรับกล้องหลัง RC3 จะเป็นแบบติดตั้งในรถนะครับ ความละเอียด Full เอช ดี มุมมองกว้าง หนึ่งร้อยสามสิบ องศา รูรับแสงกว้าง เอฟ สอง ตัวกล้องปรับหมุนได้ สามร้อยสิบ องศาเพื่อหันมาถ่ายในห้องโดยสารได้ โดยจะมีสวิตช์เปลี่ยนโหมดหน้าหลังเพื่อกลับภาพไม่ให้ตีลังกา ฟังก์ชันที่ถูกอัปเกรดเข้ามาใน เอฟ แปดเจ็ดศูนย์ X นั่นก็คือระบบ Wi-Fi นะครับ ซึ่งข้อดีของระบบนี้ก็คือเราสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเพื่อเปิดดูไฟล์วิดีโอที่บันทึกไว้ในกล้องได้ทันที ซึ่งก็สะดวกมากนะครับในกรณีเกิดอุบัติเหตุ การใช้งานก็ไม่ยากเลยครับ แค่เชื่อมสมาร์ทโฟนเข้ากับ Wi-Fi ของกล้อง จากนั้นก็เปิดแอป HP Pixie Car ขึ้นมา แค่นี้ก็สามารถเลือกไฟล์ที่บันทึกไว้ในกล้องได้แล้ว จะกดดูหรือดาวน์โหลดลงเครื่องก็ได้ตามต้องการทีนี้จะมาดูเมนูในตัวกล้องกันบ้างนะครับ กดปุ่มนี้ก็จะเห็นว่ามีเมนูอยู่ ห้า หน้าด้วยกัน เดี๋ยวเรามาดูเมนูสำคัญสำคัญกันนะครับ อันแรกก็จะเป็น Rear Cam Setting อันนี้เป็นการตั้งค่ากับกล้องหลังว่าเราจะใช้รุ่นอะไร ตอนนี้ก็คือเราเชื่อมกับ RC3 อยู่นะครับ กลับมาเป็น Playback อันนี้คือการดูภาพดูวิดีโอที่อยู่ในตัวกล้องนะครับ สามารถเลือกได้ว่ากล้องหน้ากล้องหลังเป็นอีเวนท์ที่เป็น trigger ขึ้นมานะครับ หรือว่าจะดูภาพนิ่งที่ถ่ายไว้ แล้วก็ Wi-Fi ก็คือการเปิดปิดระบบ Wi-Fi ของตัวกล้องนั่นเองเวลาเราเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับ อันนี้ก็เป็นการดู status ของเอ่อการเชื่อมต่อกับ จี พี เอส นะครับ ว่าสัญญาณมันรับได้ดีมากน้อยแค่ไหน อันนี้ก็การการเปิดปิด จี พี เอส เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ตั้งค่า Speed Unit กิโลเมตรหรือเป็นไมล์นะครับ มาดูหน้าต่อไป ตัวนี้ก็เป็นเรื่องของการ กำหนดจุดที่มีกล้องจับความเร็วนะครับเวลาถ้าเราเห็นหรือว่าเรารู้เราก็ add add เข้าไปได้นะครับ แล้วก็เตือนเรื่องความเร็วว่าเราจะให้กล้องมันร้องเตือนเมื่อเราขับเมื่อเกินความเร็วเท่าไหร่ นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องการตั้งค่าทั่วไปละ time zone วันที่เวลาภาษานะครับ time stamp แล้วก็ความละเอียดเราก็ตั้งไว้ที่สูงสุดนะครับ หนึ่งพันแปดสิบ ที่ สามสิบ เฟรมนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปรับค่าชดเชยแสงที่เราอยู่ในที่มืดเราก็ชดเชยให้มันขึ้นมาหน่อยเนี่ยว่าก็แลกแลกมาด้วย noise นิดหน่อยนะครับแต่ว่าเห็นรายละเอียดภาพได้ดีขึ้น แอล ซี Setting เราสามารถตั้งให้จอมันดับลงไปได้นะครับ เวลาเราขับรถตอนกลางคืนเนี่ยบางทีมันจะกวนสายตาเราตั้งค่าให้มัน เปิดอยู่ เจ็ด วินาทีแล้วดับไปก็ได้นะครับ หรือว่าตามใจจะเปิดไว้ตลอดก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการบันทึกเสียง จะให้บันทึกหรือไม่บันทึกก็ได้นะครับ ก็เสียงบีบของตัวเครื่องนะครับ ส่วน Record Interval นี่ก็คือเป็นเรื่องของการจองกำหนดค่าให้ว่าไฟล์มันแต่ละไฟล์เนี่ยมีความยาวเท่าไหร่นะครับ ปกติแล้วก็ หนึ่ง นาทีน่าเป็นความยาวที่เหมาะสมอยู่แล้วนะครับ Parking Mode อันนี้ก็คือกล้องก็จะตรวจจับเรื่องความเคลื่อนไหวหรือว่า แรงสั่นสะเทือนนะครับ ที่เกิดกับตัวรถแล้วกล้องก็จะเปิดขึ้นมาทำงานถ่ายให้ แต่ว่าตัวนี้แนะนำว่าต้องใช้กับร่วมกับ power bank นะครับ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวแบตในตัวกล้องมันมีนิดนิดเดียวนะครับ จะหมดกลางทางได้ แล้วก็ตัวนี้เป็นเรื่องของ G sensor ว่ากล้องจะตรวจจับความสะเทือนมากสะเทือนน้อย แล้วกล้องก็จะบันทึกเป็นไฟล์ฉุกเฉินเอาไว้ให้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตือนเกี่ยวกับ อาการเมื่อยล้าของคนขับ การหลับในนั่นเองนะครับว่าถ้าเกิดมันระยะเวลาหนึ่งกล้องก็จะร้องขึ้นมาเออถึงเวลาสองชั่วโมงแล้ว คุณควรจะพักผ่อนได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยพักจอดพักบ้าง อันนี้ก็เหมือนกันครับ เตือน การออกนอกเลนหรือการขับจี้ท้ายรถคันหน้ามันก็จะมีส่งเสียงเตือนออกมา อันนี้ก็เหมือนกันครับเมื่อกี้ forward collision system อันนี้ก็ขับจี้คันหน้ามากเกินไปนะครับ อันนี้ก็ลบไฟล์ อันนี้เกี่ยวกับเรื่องการต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ ดูกับกล้องดูกับจอทีวีครับก็ทั่วไปแล้วครับ format card ตั้งค่าโรงงานนะครับ ดู firmware version นะครับจบแล้วครับ มาดูวิดีโอที่ถ่ายได้จากกล้องกันครับ ภาพจากกล้องด้านหน้าตอนกลางวันจะเห็นว่าเก็บรายละเอียดภาพได้ชัดเจน มองเห็นป้ายทะเบียนคมชัดนะครับ เวลาที่เราผ่านใต้สะพานหรืออุโมงค์เนี่ยกล้องสามารถปรับชดเชยแสงได้รวดเร็ว แยกสีสันของรถได้ชัดเจน ส่วนภาพกลางคืนจะเห็นว่าภาพจะ drop ลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังมองเห็นป้ายทะเบียนได้ชัดเจนพอสมควร มาดูกล้องหลังกันบ้าง ตอนกลางวันสภาพแสงปกติก็ให้ภาพที่ชัดเจนดีเลยครับ จะเห็นจังหวะการปรับแสงของกล้องบ้างเล็กน้อยนะครับ ส่วนกลางคืนจะมี noise เยอะพอสมควร แต่โดยรวมแล้วก็มองเห็นเหตุการณ์บนท้องถนนได้ชัดเจน ก่อนจะจากกันไปนะครับ กล้อง HP F แปดเจ็ดศูนย์ X และ RC3 ชุดนี้นะครับ จำหน่ายในราคา หกพันเก้าร้อย บาท อย่าลืมนะครับ OverclockZone สาระไอที อัปเดตที่นี่ทุกวัน สวัสดีครับ